สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยายดอกชาแนล วันนี้ มื้อนี้ตั้งใจอ้าง ตั้งใจอ้าง ว่าบ่อยากอายได้ ตั้งใจอ้างมากเลย เพราะว่านานๆ จะได้กิน วงเล็บ พ่อใหญ่ไปอาบน้ำ พ่อใหญ่ไปอาบน้ำ หันอยู่เด้อจาด มึงสิกินหยังแบบนี้ แล้วก็ป่วยมาก นั่นนี่ นั่นนี่ จบ <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง แล้วก็ยายดอกบ่สาธยายเด้อค่ะ มีหยังแหน่ เบิ่งเอาเอง ผู้ใดมักอันใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบิ่งเอาโลดค่ะ เบิ่งเอา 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 เบิ่งเอาค่ะ อันหอมนี่เด้อ ว่าบ่อยากอาย อันเพิ่นหนาวแล้วก็เลย อันหั่นเพิ่นใส่ช่องฟรีซ เอาออกมาใส่ค่ะ ว่าบ่อยากอายเลย เว้าตรงๆ นี่ค่ะ เบิ่งเอาเอง ผู้ใดมักอันใด เลือกเอาค่ะ กิมจิค่ะ เขาเอิ้นกิมจิเมืองไทย แต่ถ้าญี่ปุ่นก็คีมูจิค่ะ นี่ล่ะฝีมือยายดอกเอง เฮ็ดหลายๆ นี่บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เอาไปให้น้องซาโจ น้องซาโจมักหลาย มาแต่กิวชิว แล้วก็ผู้หนึ่งอยู่นี่เป็นผู้หญิง ผู้ชายมา อัน Artiya ซังพะนะ เพิ่นว่า อยากกินเด้พะนะ เฮ้ย ว่าสิว่ากินก็ซื้อมาติ ก็บ่กล้าเว้าเนาะ เป็นลูกน้องเพิ่น เว้าอยากอาย <laughs> อันนี้เรื่องจริง เอาเรื่องจริงมาเว้าค่ะ เออ เอาแบบรถเก่าเด้อ เฮ้ย รถเบนซ์หรือรถบีเอ็มเนาะ บัดนี้ยายดอกก็งึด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  ยายดอกก็อยากพากย์ดอกค่ะ เว้าซื่อๆ นี่ เบิ่งเอา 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 พี่น้องขา พี่น้องมักอันใดก็จกเอาเลยนี่ หอมยังบ่สะเด็ดเลยนี่ ย่านพ่อใหญ่มาก่อน เพิ่นไปอาบน้ำ บ่อยากอายเด้อค่ะ รักสามีค่ะ เกรงใจสา คุณสา คุณสา เพิ่นเลี้ยงดูเฮาเนาะ บ่อยากอาย ไผสิวางได้ก็อย่า <laughs> มาเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย อีหลียายดอกว่าสิใส่พริกกินอีกอยู่ มันบ่เผ็ดปานใดเด้นี่ แต่ว่าอันเกรงใจคนญี่ปุ่น ว่าบ่อยากอาย เขาเป็นน้องซาโจ เอาใจเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึ่ง เบิ่งแหม จัดไปใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ไหมคะ ทุกบ้านทุกช่องมาเด้อ ไปติดตามพ่อแม่พี่น้องอันเฮาแหน่เด้อ อันซอยกัน ซอยกัน แลกซับ แลกเซิร์ฟ แลกหยังก็เบิ่งคลิปให้มันแล้วเด้อ ซั่นมันเด้งคือยายดอกเนี่ย ยายดอกเบิ่งเบิดทั้งโฆษณา โฆษณา ผู้ใดบ่เบิ่งยายดอกก็บ่เบิ่ง ยายดอกบ่ทันมีโฆษณาดอกจ้ะ เด้อค่ะ เบิ่ง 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 แซ่บบ่ อย่า น้ำลายแตก ไผแตกมัน หันสิเอิ้นก็สิว่าอันบ่ทันตายเนาะสู เลยว่าให้เบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ ให้เบิ่ง ว่ามาเด้อพี่น้อง แบบว่า เฮ้ย สิมาจั่งใดเนาะ ผู้หนึ่งอยู่ญี่ปุ่น ผู้หนึ่งอยู่นอร์เวย์ ผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพฯ ผู้หนึ่งอยู่อุดร ผู้หนึ่งอยู่ลาว ผู้หนึ่งอยู่เขมร เฮ้ย ต่างคนต่างอยู่ก็ให้เบิ่งซื่อๆ แหละ อยากกินก็เฮ็ดเอา ซั่นสิให้ยายดอกไปเฮ็ดให้ก็บอกยายดอกเด้อ ยายดอกสิไปค้างจักคืน เบิ่งเอา เบิ่งเอา สิให้ว่า อันบ่อยากอาย มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาเบิ่ง มากินบ่ได้เด้อเนี่ย ให้จุดธูปบ่ล่ะ <laughs> ซ้ำเดียว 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 พ่อใหญ่สิมาแล้ว โอเค I love you, I love you everyone, I love you everybody. I thank you, I thank you, I thank you ขอบคุณ ありがとうございました ขอบคุณมากมายค่ะ ซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ โอ้ย อ้าง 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 ตั้งใจอ้าง ว่าบ่อยากอายเลย ตั้งใจอ้าง ลงทุนคักขนาดเลยนี่ ถ้าบ่แม่นน้องซานโชนี่บ่ลงทุนปานนี้เด้ เว้าบ่อยากอาย <laughs> เข้าใจบ่ค่ะ เข้าใจเนาะ ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ โอเค I love you <laughs> บ่าวแอด อย่าแซวนะ I love you บ่าวแอด I love you มาดามวนิดา มาดามติ๋มค่ะ I love you ตีนะ บ่เลิฟปานใดดอก มันเว้าตรงโพด มันกัดเฮา มันฮู้มาก โอ้ย หล่อนรู้มากเกินไปเลย เออ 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 แต่ว่าหล่อนรู้จริงค่ะ โอเค I love you. Bye bye กิ่ง